ลุกเลยว้าว้าอีตายโอ้กันแล้วโอ้ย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 จะลามขวดดิอ้าว ใช่ โอ้ยเมื่อมาโอ้ยโอ้ย
นี่ว่าน้องช่วยจริงไม่ลอกนะ
ไม่ลอกใจ ไม่เคยเห็นใครในโลกใบนี้ ที่จะช่วยมันน้องเลย
อืมปากว่านเดี๋ยวยิกปากคาดเลยเด้
ยิกลองแล่จะบิดว่านุ่มไตนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใช่ ลาตาเนาะ ผู้หญิงอะไรก็ไม่รู้นุ่มมันรถเครื่องนั้น
ใส่ย
มีแฮนด้วย สามบิดนี่ โรเปรตนะคง นะจ๊ะ
เด็กค่ะ
ครับ
รักน้องจริงเลยอย่าลอกนะ
ไม่ลอกถ้าไม่ปลาดเครื่องในฟ้าลูกลัง พวกเขาว่าชอบกูจะไม่ลอกเลย
นะ
จ๋า น้องจ๋า
ค่ะ
พี่จะขอบอกน้อง พี่รักน้องจริงพี่จะเปรียบตัวของน้องเนี่ยมันปลาทูหนึ่งหนึ่งตัว
เปรียบตัวน้องมันปลาทู
จ้า ถ้าพี่ได้ปลาทูตัวนี้ตัวนี้นี้ พี่จะพาไปใช้ในถาดที่น้ำมันร้อนๆตั้งให้สุกให้กรอบแล้วยกลงมาใส่จานแล้วพี่จะกินให้หมดเลย
ไม่ความว่าอะไรยะ
ไม่ความว่าไม่ตอดติงไง ว้าว้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยแมวก็อดมาได้กินละว้าว้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยว้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยว้าว้าโอ้ยลูกองโอ้ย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 ลูกชิ้นไม้ดิอ้าว ใช่ไม่ตีก็ได้เลยโอ้ยดึกเลยอ่ะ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  เออ แอมอันอยู่กูกันนี่ เนี่ยเนี่ย
ค่ะ
คำพูดนี่เก่งมากเลยพี่จำได้ทั้งปีแล้ว ถ้าน้องไปอยู่กับพี่เนี่ยน้องอยากได้ได้พี่ยกให้น้องหมดเลย
จริงนะ
จริงที่
ไปอยู่นะ
ไปอยู่อะที่
หันพี่ไปไปในไปที่
ใช่ กูจะตดด้วย นะ
ค่ะ
ถ้าน้องอยากได้ได้พี่ยกให้น้องตู้เย็นพี่ยกให้น้อง ทีวีพี่ยกให้น้อง รถมอเตอร์ไซค์พี่ยกให้น้อง
ยกให้วันไหน
วันที่น้องย้ายบ้าน
ของใครอ่ะ
ของน้องอะนะ
อ๋อ
พี่ยกขึ้นรถไหน แต่ของพี่เอามาจากไหนว่าพี่อยู่วัดเออ นี่ที่มาก็ดูที่จริงๆมานี่อ้าว ใกล้เจ้าไหม อัน นะ
ค่ะ
ช่วยมากเลย ไอ้นุ่นมึงยับมาเลยดิ ช่วยกูลงจีบเลย แม่เอ้ยถึงมึงจีบได้กูปิดปากไตเรียงว่าบ้าน อย่าต้องประมาทอย่าดูโต๊ะกูไม่เคยจีบใครแต่ว่าหลังตีโต๊ะ <coughs> รู้เป็นไหม <coughs> ไรเนี่ยเดี๋ยวต้อง คือ ตัวเป็น ไอ้ไร หัน คือ
ไอ้ไรอะคะ
คือ หันไอ้ไร
พูดอะไรกับพูดมาตา
นมัสการเนาะ จีบยิงว่าไว้ทั้งตานเนี่ย อ้าว น้องสาว
เออค่ะ
พี่ ตามน้องว่า พี่เจออะไร
อ๋อ ไปแจ้งปลือโรแล้วครับพี่เตง
อืม ไอ้ไรรู้จักน้องไหม
ชื่อเตงนะคะ
ครับตึงน้อง
น้องชื่อเป็ดค่ะ
โอ้คือรู้เปรู้อ่ะ
พูดได้ค่ะพูดตรงๆพูดตรงๆเลยเข้าใจไหมไม่ตรงนั้นพูดตรงมาเลย
ถ้าน้องอนุญาต พี่ จะพูดตรงๆพี่จะพูด พูดแบบ ขึ้นเหยียบบนตีข้างเกย
ไอ้ไรเราขึ้นเหยียบบนตีข้างเกย
คือไม่อมคมให้ ไปคมไปคมว่ากูแล้วไปไป ไอ้ยะไอ้ไอ้ทำไมไม่ปะก็อ๋อ แม่เอ้ยแม่ คุมแก่ตาย
เลขไรอะคะ
น้องจ๋าปีนี้เป็นพวกผับรัก
น่าสงสาร
ข้างล่างเลยก็ได้นะ ช่วยผับตรงจ้านอยู่
พูดได้พูดมาเลยค่ะ
ลูกไม่ได้เสียใจ